สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กันที่อะไรวะปาติโอเขาเรียกอะไรนะปาติโอปะ วันนี้มาได้ของเล่นใหม่ ใส่ แซด แปดร้อย booster plug นี่ไม่ค่อยขี่นะยังเติมของ เป็นไง เฟี้ยวไหมหนู เป็นตัวแบบปลั๊กจูนน้ำมันนะฮะคล้ายๆกล่องกล่องจูนน้ำมันแหละแต่ว่า อันนี้เป็น เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ ใช้จูนน้ำมันอะไม่ให้มันตดหรือว่าอะไรประมาณนี้ลดอาการไฟแบ็คแล้วก็เพิ่มแรงม้านะ เดี๋ยวจะเอาไปใส่ แซด แปดร้อยนี่ขนาดกูไม่ค่อยได้ขี่นะเนี่ย คือ ราคาไม่แพงฮะ เลยนัดรับกับเขาที่นี่ ราคาแค่ห้าพันเอง ห้าพันหนึ่งร้อย ถือไปได้ไหมจ๊ะ โคตรเฟี้ยว มันเพิ่มประสิทธิภาพให้รถนะสำหรับพวกที่เปลี่ยนท่อมาคนที่ นี่คือโฆษณาเขาเลยคนที่เปลี่ยนท่อมาเนี่ยควรใส่เลยนะ ไป
ทำไมอ่ะทำไมต้องเปลี่ยน
อะไรนะ
ทำไมต้องใส่อันนี้
ก็ก็อยากใส่ไง <laughs> หยอกหยอกอ้าวก็แบบท่อมันโล่งไงพอโล่งแล้วน้ำมันมันจะลีน น้ำมันมันจะบางเลยนะมันทำให้ปุ้งปังปุ้งปังแล้วก็ มันเป็นผลเสียต่อเครื่องอะแต่กูจะเปลี่ยนใส่ แซด แปดทำไมเนี่ย ปกติก็ไม่ค่อยได้ขี่อยู่แล้วนะ แต่ว่าอยากรู้เห็นราคามันไม่แพงด้วยเพราะว่า ถ้าเราไปใส่พวกกล่อง เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหยกรถคือถ้าเราไปใส่พวกกล่องอะ
เหนื่อยอีกเหรอ
อะไรนะ
เหนื่อยเหรอ
เออเหนื่อยดีรถโคตรหนักเลย คือถ้าเราไปใส่พวกกล่องอะมัน มันแพงด้วยไง แต่นี่คือมันจูนน้ำมันแบบ automatic plug booster ฮะจากเดนมาร์กนั่นไงกูเล่นของยุโรปเลย ไม่รู้ว่ามา มาแบบเดียวกับนมไทยเดนมาร์กเลยมั้ย เฮ้ยเลย ถือให้ดีนะอย่าให้หล่นนะ
อะไรนะ
อย่าให้หล่นนะ ถ้าหล่นเดี๋ยวต้องโดดตามลงไปรับเลยนะ
ขับช้าๆนะ
คือจริงๆรถไม่ค่อยได้ขี่นะแต่ก็ อยากลองอะ แล้วกูออกทางไหนวะเนี่ยอยากใส่ฮะแบบ อย่างน้อยก็คงประดิษฐ์ทำทำแรงม้าเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะจากที่ผมดู จากของต่างประเทศอะเดี๋ยวผมจะเอา แซด แปดร้อยขึ้นไดโน่เลยเดี๋ยว ดูดิว่าใส่กับไม่ใส่มันจะต่างกันเปล่า แต่น่าจะ work เลยฮะเพราะว่า ของแบรนด์เลย booster plug นี่ในไทยก็ เพิ่งจะมาทำตลาดนะ เดี๋ยวไปลองกันดู ใส่แล้วเป็นไง คือเหมือนกับพวก เอส พัน อย่างเงี้ยฮะ เอส พัน อาร์ วัน อย่างเงี้ยที่ตดเยอะๆอ่ะ ที่พอผ่อนคันเร่งแล้วปัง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 อ่ะ จริงๆมันไม่ดีนะ คือน้ำมันมันบาง คือ คืออากาศมันเข้าไปหนาเกินอ่ะ เขาเรียกน้ำมันมันลีน พอเข้าไปหนาเกินพอเรา ปล่อยคันเร่งปุ๊บมันจะตดเปี้ยงปังเปี้ยงปังเลยซึ่ง ระยะยาวมันไม่ดีแน่นอน แต่บางคนก็ชอบนะ ตดเนี่ยปึ๊กปักปึ๊กปักเนี่ย แต่ผมนี่รำคาญเวลามันตดเนี่ย แล้วจัดแปดผมก็เป็นนะ แต่เราปล่อยก็ปั๊บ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 เลย เลยเอาไปใส่ดู แต่ อาร์ เอส วี โฟร์ นี่ไม่ค่อยเป็น เหมือนถ้าเป็น เอส พัน อย่างเงี้ยเรา เราเปลี่ยนท่อมาก็จริงแล้วถ้าเราไป ไปจูนกล่องปุ๊บเนี่ย จบเลยนะประกันเครื่องอะประกันกล่องของทางศูนย์นะฮะ พอมันไม่มีแล้ว พอ กล่องเป็นอะไรขึ้นมาแล้วทีนี้แหละเขาไม่รับประกันแล้ว เราจะเซตให้น้ำค่า Air Fuel Ratio มันอยู่ในเกณฑ์อะ แต่ว่าอันนี้พอใส่ไปตามที่ผมอ่านมานะ พอใส่ไปปุ๊บ ประกันเครื่องก็ยังไม่ขาดประกันกล่องก็ยังไม่ขาด ประกัน อี ซี ยู อะ แล้วทำให้มันจูนน้ำมันกับอากาศได้เท่ากันอีก เดี๋ยวลอง ให้ไอ้การ์ดซื้อไปใส่ดู น่าจะ work เดี๋ยวจะใส่แล้ว ลองขึ้น dyno test ดูนะแรงม้าน่าจะเพิ่มด้วยเพราะว่าการเผาไหม้มันสมบูรณ์ไง ผมก็ไม่รู้นะไม่ไม่เคยไม่เคยใช้เหมือนกันอันนี้ขัดครั้งครั้งแรกเลย Booster Plug เนี่ย เผื่อที่ แซด แปดร้อยจะได้แรงกับชาวบ้านเขาบ้าง ตอนนี้นี่จอด กลางเลย จะต้องทำใส่นี้เสร็จ กลับมาเห่อใหม่ ได้ของเล่นอะไรมาทีนึงก็เห่อใหม่ทีนึง เนี่ยฮะเหมือนถ้าเรา บิดมันใช่ป่ะ แล้ว ปล่อยคันเร่งเนี่ยถ้าเป็น เอส พันนี่มันจะดังปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังเลยนะ คือมันจะมี flyback ไง แต่ถ้าใส่ไปแล้วก็จะไม่มีแล้วก็ทำให้รถแรงขึ้นด้วยแล้วก็ยืดอายุของเครื่องยนต์ด้วย ผมว่ามันก็โอเคฮะในราคาแค่ ห้าพันนิดๆห้าพันหนึ่ง ของดีของดี เดี๋ยวเราต้องไป test กัน คือบางที พอใส่แล้ว บางคนบอกดีขึ้นแล้วมันดีขึ้นยังไง คือถ้าเราไม่เห็นกราฟอะ ผมก็เลยกล่าวว่าผมดู ข้างกล่องใช่ไหมข้างกล่องเขาบอกว่าใส่แล้วมันดีมันเพิ่มนู่นเพิ่มนี่แต่ว่าผม ผมผมต้องต้องเห็นกราฟอะ ต้องมีหลักฐานพิสูจน์ว่ามันไอ้นี่ก็เลยกะว่า เดี๋ยวอาทิตย์หน้าซื้อมาไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะ เอารถไปขึ้นไดโน่ เสียบแล้วก็ขึ้นไดโน่เลย ก่อนใส่กับหลังใส่เดี๋ยวรอดูได้เลยฮะ ว่ากราฟมันจะ มันจะดีขึ้นเปล่าแรงม้าจะเพิ่มขึ้นเปล่า ผมว่าถ้าแรงม้าเพิ่มขึ้น สักตัวสองตัวสองตัว ห้าพันนี่ก็คุ้มนะ แถมยืดอายุรถได้ด้วย ยืดอายุเครื่องยนต์ได้ด้วย น่าจะโอเคนะถ้า ถ้าพอ test ผล dyno แล้วเป็นอย่างนั้นนะ แต่ผมดูก่อนไปเอามันนี้ไปโดนมันนี้ก็ ดูของฝรั่งมาแล้วแหละเห็นของฝรั่งมันเพิ่มขึ้นสองสามตัว แล้วก็น้ำมันเผาไหม้สมบูรณ์เลยไม่มีตดเลย บางคนอยากอยากจริงๆพอเปลี่ยนท่อแล้วรถมันตดเนี่ยบางคนก็อยากไปจูน จูนน้ำมันจูนอะไรนะแต่ว่าพอจูนแล้ว มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันประกันมันขาดอ่ะพอประกันมันขาดใครก็ไม่อยากไปทำหรอก เพราะถ้ารถมีปัญหาอะไรขึ้นมานะตอนนั้นอาจจะซวย แต่ของผมเนี่ยตอนแรกจะใส่ Aprilia แต่ Aprilia ต้องสั่ง ต้องสั่งนำเข้าต้องสั่งสต็อกมาจากเดนมาร์กนะฮะ ก็เลยเอาใส่ Z แปดก่อนแล้วกัน ลองดูก่อน คือไม่ใช่อะไรหรอกรถรถมันรถมัน รถมันเก่าแล้วก็อยาก อยากบำรุงมันหน่อยให้มันอยู่นานๆ แต่ตอนแรกก็กะจะขายนะถ้าแดดจะไปเอา เอสพัน ตัวใหม่ไม่ก็ปีสองพันสิบสี่ แต่ดันไม่มาตัวใหม่ในงาน จบเลย จริงๆเมื่อหลายปีก่อนจะซื้อใส่ นินจาสามร้อยนะตอนแรกผมขี่นินจาสามร้อยจะซื้อใส่นินจาสามร้อยแต่ว่า ช่วงนั้น ไม่ได้ไปซื้อไม่มีตังค์ด้วย ตอนนี้ก็จัดซะหน่อยเอามาใส่ ชายใหญ่ Z แปดร้อย อืม เดี๋ยวไว้อาทิตย์หน้า จับ แซด แปด ขึ้นไดโน่ เดี๋ยวรู้ เหมาะสำหรับรถที่ ตามที่คนขายบอกนะบอกบอกว่าตามที่พี่เขาบอกคือเหมาะสำหรับ รถที่เปลี่ยนท่อมาคือเปลี่ยนท่อโล่งมา จะท่อโล่งหรือท่อเงียบหรือท่ออะไรคือถ้าเปลี่ยนมาแล้วอ่ะ อัตราส่วนผสมน้ำมันต่ออากาศของมันนะไม่เท่าเดิมแน่นอน เขาก็เลยแนะนำว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นควรต้องใส่ เพื่อให้กำลังรถมันกลับมาฮะ ดูสิเดี๋ยวขึ้นไดโน่แล้วจะจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า กูดูจากทรงแล้วกูโดนกลับถึงบ้านโดนเมียด่าอีก พามาตากฝนเนี่ย ยางสลิกด้วย รีบกลับดีกว่าฮะ ไม่งั้นอาจจะมี ต้องนอนโรงพยาบาลได้ โอ้โห จบแล้วอย่างนี้ ติดไฟอีก เยี่ยมจริงๆ โอ้โห เจออีก เยี่ยม เดี๋ยวใครอยากรู้ยังไงเดี๋ยว คลิปหน้าคลิปอาทิตย์หน้านะเดี๋ยวเอาไปขึ้นไดโน่ให้ดูเอา แซด แปด ไปขึ้นไดโน่ด้วยยังไม่เคยขึ้นไดโน่เลย แซด แปด เดี๋ยวเอาไปขึ้นไดโน่ดูว่า มันจะเฟี้ยวขนาดไหน รอดูกันได้เลย